เพื่อไม่ให้มันเหวี่ยงเยอะ ถ้าไม้เราจับได้ก็ค่อยๆปล่อย เพราะว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักทันทีแหละ ถ้าไม้กระแทกหล่นลงไปอะ จะสาธิตตอนไม้เตี้ยเพราะเวลาไม้สูงอะมองไม่เห็น เลยต้องมาสาธิตแบบไม้ต่ำๆให้ดู ปกติผมจับแล้วก็โยนเลยก็ได้ แต่ผมอยากให้เห็น สำหรับที่ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับที่ ที่ต้องให้ความระมัดระวัง เราก็ใส่รอก แบบลื่น ใส่แบบนี้ จะบากหรือไม่บาก ถ้าไม่บากก็เฉือนสักนิดนึงก่อนตรงนี้ เชือก ล็อกเข้าตรงนี้ เชือกเส้นนี้ทับเส้นนี้ เข้ามาอีกที แล้วก็ล็อก แบบนี้ อ่ะ แล้วก็หักลงไป